สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับเรานะคะ อีส Channel ค่ะ กับเกม Solicitor จุด io นะคะ .io อ่านมั่วนะคะ อย่าสนใจนะคะ ส่วนเป็นคนตกภาษาอังกฤษ โอเค ที่สวยบอกว่าโปรแกรม แคสเกมพัง หรือว่าโปรแกรม แคสเกมมีปัญหา มันมีปัญหาจริงๆได้เพิ่งแก้ได้ พอแก้เสร็จแล้วใช่ไหมสวยก็ใช้เวลาไปกับการเรียนด้วย กับการหามิตรสหาย ก็ ฝึกร้องเพลงไปในตัวด้วย แล้วก็ส่วนเรื่องการแคสเกมในโทรศัพท์นะคะ ขอบอกตรงๆเลยนะ การแคสเกมในโทรศัพท์ของเราเนี่ย เอาง่ายๆนะ บอกชื่อจริงๆนะ ชื่อจริงว่าเอมนะ ไม่อยากเรียกว่าสวยแล้ว มันดูมั่นหน้าเกินไป อาจจะพูดชื่อเอมเลยนะ โอเค ก็เอมรู้สึกว่า เกมในโทรศัพท์อะ โอเคนะ แต่ว่าโทรศัพท์เอมพังค่ะ พังยังไง Android นอนตายค่ะ เคยเห็นปะ แล้วมันก็บอกว่าไม่มีโปรแกรม อ่า พอไม่มีโปรแกรมก็เล่นไม่ได้ จะไปซ่อมก็ซ่อมไม่ได้ เนื่องจากว่าเครื่องมันตายไปแล้ว หรือว่าเครื่องมันแฮงไปแล้วอะ อะไรที่พังไปแล้วมันเอากลับมาไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าอยากได้ใหม่ก็คือการไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ และสิ่งที่หวังไว้คือ เจ เจ็ด เจ เจ็ด แปดพันแปด นะจ๊ะ แล้วเก็บตังค์เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทอ่ะ ที่เก็บได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เนื่องจากว่า มีการบ้านของสวย <laughs> การบ้านของเอมใช่ การบ้านของเอมจะออกแนวใช้เงินเยอะ อย่างเช่นถ่ายละคร นี่การบ้านนะจ๊ะ การบ้านยังกะ ยังกะเรียนนิสิตนักศึกษา ยังกะเรียนถ่ายเป็นผู้กำกับ การบ้านถ่ายละครนะจ๊ะ การบ้านหานู่นหานี่ออกตังกัน ออกไปทำข้างนอก จิตอาสาอีก โอเค แล้วก็กลับมาอยู่ที่เกมมันดีกว่า เราจะใช้ชื่อว่า อ่า ชื่ออะไรดีอะ เราจะชื่ออะไรดี อืม คิดก่อน อยากเป็นหนอนเรนโบว์นะ แต่ไม่เอาอะ คิดก่อนสิ เอาชื่อว่า อ๋อ นี่ภาษาไทยใช่ไหม โอเค จะได้ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเอาชื่อ จัสติน จัสตินบีเบอร์ โอ้ย อยากติ่งอ่ะ ใช่ เราเป็นติ่งนะคะ นี่คือ บีเบอร์เขียนไงวะ อ้า ลืมชื่อแฟนตัวเอง ชื่อว่า จัสติน is husband me แบบหนึ่ง hus husband me นะคะ จัสตินเป็นผัว จัสตินนี่คือผัวฉัน โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คือหนอนสีเขียวนะคะ เราจะมากินกัน เกมนี้นะคะ เราก็ต้องใช้การพูดพูดค่อนข้างมาก เนื่องจากสวยเป็นคนดัดฟันใช่ไหม เราพูดยากอยู่แล้ว มามา มากินกันดีกว่า คอมจะกระตุกหน่อยเนาะ คอมโหลดเกมเยอะ ไม่ครับ ตอนแรกจะ cast นะ แต่ว่าพอเนี้ยไปดูอะยังไงอะ พอ พอ อุ๊ย อเมริกา <laughs> พอกดเข้าไปจะ cast อะมัน มันอะไรนะมันขึ้นว่า ไม่ มันไม่ขึ้นนะตอนแรกมันขึ้นว่าเล่นได้นะ สักพักหนึ่งมันก็ขึ้นว่าเล่นไม่ได้ เราจะพยายามให้หนอนตัวอื่นกินเรานะคะ เราอยู่ก่อน หุยฉลาดอะตัวนี้ เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน อย่ากินอย่ากินอ้ายอย่าอย่าไปกัดมันอย่ากัดมัน มามากินเราสิ เอ้าไม่กัดเราล่ะ โดโดโด <laughs> มามา ชื่ออะไรอ่ะ เดอะโอเค คนอื่นเห็นชื่อเราคงจะแบบว้ายอีนี่มัน อือหือเดี๋ยวเอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยอมพี่ก็ได้ครับ ยอมพี่ก็ได้ครับ <laughs> เห็นแค่ว่าตัวใหญ่ เดี๋ยวลองตัวใหญ่ก่อนนะมึง เขาอุตส่าห์อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อย่ามาอย่ามาอย่ามา อย่ามา อ้าวโหยโดนแจกเลยอ่ะ บอกว่าอย่ามายุ่งอ่ะ โดนเลยอ่ะ ไม่ได้นะเว้ย ไม่ยอมนะ จะแก้แค้นเขาแล้วกันนะคะ เป็นสีแดงแล้ว เห็นชื่อแล้วหมั่นไส้ใช่ไหมแล้วทำไมอ่ะจะตินแฟนเราอ่ะ มันกัดละซี่กระตุนอ่ะแล้วโอ้น่าจะฉลาดเหมือนกันนะคนตัวนี้ เราเป็นสีแดงร้อนแรงชาชา ปากินกันเถอะ โอ้ยหายใจไม่ออก ตอนนี้เราโหลดยันเดเละกันอยู่นะคะ ใครอยากให้ เอมเป็นสาวยัน <laughs> ถึงว่าสวยตลอดเลย ใครอยากให้เอมเป็นสาวยันนะคะ ก็รอได้นะคะ เราจะไปเรียนตัดต่อนิดหน่อย พอเรียนนิดหน่อย <laughs> เรียนตัดต่อเสร็จแล้วก็จะมาแคสเกมยันเดเละกันนะคะ เราจะเป็นสาวยันมาจีบเซนไป <laughs> โอ้ยหูฟังร้อน เดี๋ยวตายพอดีนะนะทางตรงเลย กินละสิอุ้ยหนอนอะไรน่ารักจังอุ้ยเดี๋ยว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 แล้วกัดหางตัวเองได้ใช่ไหมคะ ช่างเถอะเราจะไม่กินคนอื่นเราจะอยู่ส่วนของเรานะคะ โอ้ยตัวนั้นเร็วจังเลยอ่ะหนอนอะไรอ่ะสีฟ้าฟ้าเราจะทำให้ตัวเราใหญ่ก่อนนะคะ อย่างแรกอย่าเพิ่งไปเสลอหรือว่าไป ยุ่งวุ่นวายกับเขานะว้ายตัวใหญ่เราจะไม่ยุ่งว้ายอย่าอย่าไปกินอย่ากัดเขาสิแหมมาหามันตลอดเลยอ่ะบังคับยากจริงๆเลยนะคะยิ่งกว่าอากายโออย่างนะอากายโอนี่เห็นว่ายากนี่ก็ยากยิ่งกว่าอีกนะเนี่ย เล่นคีย์บอร์ดได้ไหม ไม่ได้อ่ะ ใช้คีย์บอร์ดไม่ได้ นี่บังคับยากอ่ะเนี่ยแล้วยิ่งคอมกระตุก เห็นอะไรกระพริบ ตายิ่งไม่ดีอยู่ ใส่แว่นดีไหมไม่ใส่ คอนแทคก็ไม่ซื้อแล้วแสบตา เราไม่ใส่คอนแทคนะคะ เนื่องจากว่าใส่แล้วมีปัญหาเอ้ยเกือบ เกือบให้ตัวเล็กแรกแล้วไง ถ้าพูดมากก็ต้องขออภัยนะคะ แคสเกมมันก็ต้องพูดอยู่แล้วนะคะ แคสเกมบ้าอะไรให้มันเงียบ โอเค มาแคสกันเถอะอย่าบ่นอย่าบ่นได้ปะเล่นเกมคืออย่าบ่น มามามา หาหนอนกันไม่มีหนอนใช่ไหมโอเคดี อย่างที่เราบอกนะคะ เราจะไม่ไปยุ่งกับใคร เราจะอ่าอยู่ส่วนของเรา นอกจากเราไป โอ้ยบังคับยากอ่ะ บ่นแล้วนะบ่นแล้วนะ มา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 กินข้างล่างกันดีกว่า สีแดง อุ้ย มันเหมือนกระดึบเลยอ่ะ ใครรู้ว่ากระดึบอ่ะ ที่มันตัวสีฟ้าๆอ่ะเหมือนเจลลดไข้อ่ะ พูดแล้วสยองเลยอ่ะ โอ้ยมันกินกันอยู่ข้างล่างค่ะ จะไม่ยุ่งกับเขานะคะ มีหนอนเรนโบว์ด้วย อ้ายยายาโอ้ย เกือบทำกูตายแล้วนะ อุตส่าห์ทำตัวยาวได้ เราจะไม่ยุ่งกับใคร เราอย่ามายุ่งกับเรา อย่าให้ต้องเขียนว่าสันติไว้นะจ๊ะ <laughs> ฝรั่งคงจะแบบเขียนภาษาอะไรของมึงอะ ตั้งแต่จะปินเป็น husband มีแล้ว ฝรั่งคงจะแบบ อือหือ มันน่าจังเลยเนาะ นี่เป็นแฟนอะไร แฟนคลับเหรอ อ๋อใช่แฟนคลับค่ะ ถามว่าคอนเสิร์ตไปดูไหม ไม่ไปดูค่ะ ไม่มีตังค่ะ บัตรคอนเสิร์ตตั้งแปดหมื่นนะคะ จะให้ไปดูเหรอคะ แปดหมื่นนี่ฉันเอาไปเสริมนมดีกว่า อุ้ยว้าย เอ้ย ถ้า ถ้าตายครั้งนี้เลิกแคสเกมนี้เลยอะ ถ้าตายเพราะตัวเล็กจะเลิกแคสเกมนี้ไปเลยอะ คือจะแบบไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว ก็ดูตัวเล็กอะ แล้วดูตัวเราดิอย่างยาวอะ เดี๋ยวเราตัวเราใหญ่ก่อนนะคะ เราจะเริ่มพันรอบตัวแล้วก็กินตัวเล็กนะคะ เป็นงูกินหางนะคะ โอเค ตอนนี้ตัวเรายาวนะคะ ตัวไม่ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว มามา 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 yes โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ กินตัวเองได้ใช่ไหม เอ้ย ไม่ได้ เอ้ย ได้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  ชื่อยาวจังเลย กระดึบอีกแล้วว่าไม่ชอบกระดึบว่า มัน มันน่าเกลียดอ่ะ ไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่ามันแบบอีน่าเกลียดน่าเกลียดเป็นลูกหนูนะคะ เราไม่ชอบอะไรที่มันเป็นตาเดียวค่ะ ยกเว้นมินเนี่ยนนะ มินเนี่ยนเนี่ยชอบน่ารัก มันรู้สึกเหมือน เจลลดไข้มีลูกตา เคยเคยเห็นปะกระดึบปะไปดูดิ ไม่ชอบเลยอะที่มันกินซาลาเปาแล้วมัน <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นน่ะ มันก็กินความร้อนนี่หว่าซาลาเปามันกินแล้วมันตาย เออ เพราะว่าเฮ้ย โอ้โห แล้วโอ้อ้าแล้วไม่แล้วตัวเล็กไม่แย่งกูแดกอ่ะ คืออะไรอ่ะ อย่ามาแย่ง มึงตายแน่ ไม่ แย่งกูแดกนะ ชื่ออะไรลุกเหรอ รอ รอ รอหรือเปล่าไม่รู้ มึงจะฆ่ามึงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อ้า บังคับแล้วยังมาตายอ่ะ ไม่ยอมนะเว้ย โอเคค่ะ เราจะจบด้วยการที่กระดาษเกินตัวนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ Goodbye ค่ะ บ๊ายบาย